เอานะครับ พี่น้องกำลังติดตามอยู่นี่นะครับ นี่ก็คือบริเวณรอบๆกำแพงบริเวณวัดบ้านวัดป่าบ้านหางเหยเนาะ คลิปเมื่อวานนี้เป็นคลิปทำปุ๋ยหมักที่ผมได้ลงไปวันนี้ผมสิมาพา พี่น้องมาสำรวจดูบริเวณรอบนอกครับปัจยังไปรอบในกันแล้วกันเนี่ย หลังจาก พระคุณเจ้าหลวงพี่เพิ่นได้สันภัตตาหารแล้ว กับ พี่เน้น เดี๋ยวพากันทำความสะอาดนะพี่น้องเด้อ นี่เนี่ย กำแพงรอบๆเป็นธรรมชาติที่ร่มรื่นนะครับ นี่ เป็น หลวงพี่นี่คือพระนี่ที่ทำของแท้ครับพี่น้องเพิ่นกำลังทำความสะอาด ใบไม้ใบไหล เป็นภาพที่สวยงามเนาะครับเนาะ พี่น้องก็อย่าลืมให้เกียรติติดตามนะครับช่องหัวใจธรรมสตูดิโอในขณะ ถ่ายทำอยู่ ขณะนี้ ผมสิมีคลิปดีๆเกี่ยวกับวัดเกี่ยวกับว่าเกี่ยวกับพุทธศาสนาอัดให้ พี่น้องได้เบิ่ง ว่าเป็นจั่งใด เพิ่นเฮ็ดอีหยังอยู่ หลังจากสารภัตตาหารเช้าเสร็จแล้ว ก็ได้มาทำความสะอาดบริเวณรอบๆแม่นพี่เณรเพิ่นกำลังเก็บบางอย่างแบบ ที่ไปเพาะ ไว้ถ้ากล้านะครับกล้าไว้แต่เป็นต้นกล้าปลูก เพราะว่าต่อไปนี่มันก็สิ หายาก วัดบ้านหางเหยนี่มีแต่ต้นไม้ที่สวยงามครับพี่น้อง มีต้นพะยุงบ้างต้นยางโอ้ยหลายพืชนานาชนิดนี่แหละ บักไฟก็มีเด้ พี่เน้นเพิ่นว่าบักไฟ บ่อึดบักไฟ นี่คือบริเวณ รอบนอกเนาะครับนี่รอบกำแพงรอบวัด เดี๋ยวจังเที่ยคลิปหน้าผมสิพาเขาไปเบิ่งข้างในเอาทุกซอกทุกมุมในอาณาเขตของวัดป่าหางเหยเนาะจังเที่ยพี่น้องอยากมากราบนมัสการ มา บูชา
เอาไฟมา
มาบูชาสักการะ พระพุทธรูปองค์ใหญ่คือสมเด็จ พระบรมไตรโลกนาถนะครับมา ขอพรขอสิ่งดีๆจาก เพิ่นได้ นี่เป็นได้พี่น้อง
นี่คือบ้านเล็กวัด
งามบ่ วัดอีกนี่หนึ่งเด้อนี่ สวยงามมากเลยผมว่าอันนี้มันหน้าแล้งเนาะครับ คันหน้าฝนมาเป็นจั่งซี้ได้บาดนี่หน้าฝนเขียวชอุ่มพุ่มสวัยเนาะ พี่เน้นเพิ่นกำลัง เก็บ นี่อยู่นี่ พี่เน้นวัดบ้านหางเหยครับนี่ครับ พี่เน้น ศิลาจารวัดสวยงามครับ พี่ เอาเบิ่งครับ เอากับคลิปนี้ก็มีแค่ส่ำนี้แหละครับคลิปหน้าก็อย่าลืมติดตามนะครับ ขอขอบคุณที่ให้ เกียรติติดตามในช่องหัวใจธรรมสตูดิโอนะครับ คลิปหน้าก็อย่าลืมกันแล้วกันนะครับหนึ่ง สิพาไปสำรวจบึงในบริเวณวัดตั้งแต่ประตูโขง จนว่าฮอดหลัง วัด มับเลยแล้วก็สอง วิธีการหมักปุ๋ย สิพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะครับว่าเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดเนาะครับ ขอบคุณครับ